Hroyrang มานั่งเล่า ยินดีต้อนรับสู่ Hroyrang Studio บรรดาพรรคการเมืองได้เบอร์กันแล้ว ตื่นเต้นดีใจเสียใจ ผมลุงศักดิ์ครับผมหอยครับเราจะมาเล่าให้ฟัง
เราจะมาเล่าให้ฟัง
เป็นวันที่สมัครสสบัญชีรายชื่อและทุกพรรคก็มากันพร้อมหน้า ตัวเลขแต่ละพรรคจะบ่งบอกอะไรมาฟังกัน วันหวยออกเอ้ยไม่ใช่วันสมัครปาร์ตี้ลิสต์เออสมัครปาร์ตี้ลิสต์ไอ้หอยมึงดูเป็นกองสลากไปได้ แต่วันนี้มันแปลกมากนักนะลุงพรรคใหญ่ๆไม่มีพรรคไหนได้เบอร์เด่นๆสวยๆเลยมีแต่พรรคเล็กๆทั้งนั้นเลยลุงเออจริงของมึงเว้ยไอ้หอยแต่มึงนี่สงสัยเกินเหตุมึงจะมาจับผิดกกตอีกแล้วไอ้หอย ก็ผมสงสัยอะครับเห็นพรรคภูมิใจไทยได้เบอร์เจ็ดแค่คนเดียว เฮ้ยหรือว่ามีอะไรมหัศจรรย์ แต่เรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องเล็กเขาไม่ทำกันหรอกหรือว่าเป็นธรรมชาติจัดสรรพรรคตัวเต็งพรรคใหญ่ๆพรรคคนดังไม่มีใครได้เบอร์สวยๆกันเลยเกือบหมดทุกพรรคเลยยกเว้นพรรคพี่หนูได้เบอร์เจ็ดแค่พรรคเดียวแต่มีคนบอกว่าเบอร์เจ็ดก็คืออีอายนะจะมีใครล่ะก็เฮียชูนะไม่ใช่แค่นั้นบอกว่าเจ็ดไปเกี่ยวกับเจ๊งเออเจ๊งกับเจ๋งนี่ประชาชนจะตัดสินเอง พรรคเต็งหนึ่งอย่างพรรคเพื่อไทยนู่นไปเลยหมายเลขยี่สิบเก้าจะชูนิ้วยังไงอะลุงต้องเอานิ้วขีนมันด้วยเปล่าลุงตู่รวมไทยสร้างชาติได้เลขยี่สิบสองลุงป้อมได้เลขสามสิบเจ็ดพรรคชาติพัฒนากล้าได้เบอร์สิบสี่พรรคก้าวไกลคุณพิธาได้เบอร์สามสิบเอ็ดพรรคประชาธิปัตย์พรรคเก่าพรรคแก่ได้เบอร์ยี่สิบหก พรรคชาติไทยพัฒนาได้เบอร์สิบแปด ตกลงก็มีพรรคภูมิใจไทยพรรคใหญ่พรรคเดียวที่ได้เลขตัวเดียวชูมือเดียวหรือจะโดดเดี่ยวด้วยอะลุงถ้าตามดวงก็ไม่แน่นะแต่ถ้าตามฝีมือแล้วเขาเหลี่ยมคูสูงว่าไม่มีทางโดดเดี่ยวหรอกแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าเป็นพรรคไหนอะลุงเออสงสัยใช่ไหมไอ้หอยกูก็งงเหมือนกันไอ้หนึ่งถึงสิบเนี่ยพรรคอะไรวะไม่รู้จักชื่อเลยปรากฏว่าเป็นพรรคเล็กๆทั้งนั้นเลยยกเว้นไอ้เบอร์เจ็ดเบอร์เดียวเบอร์หนึ่งอะพรรคที่ได้ชื่อพรรคใหม่เบอร์สองพรรคประชาธิปไตยใหม่เบอร์สามพรรคเป็นธรรมใช่ไหมลุงเบอร์สี่พรรคท้องที่ไทยเบอร์ห้าพรรคพลังสังคมไทยเบอร์หกพรรคครูไทยเพื่อประชาชน หัวหน้าพรรคใช่ครูปรีชาเปล่าลุงเฮ้ยไม่ใช่เว้ยครูปรีชาเขาอยู่พรรคประชากรไทยส่วนเบอร์เจ็ดพรรคภูมิใจไทยเบอร์แปดพรรคแรงงานสร้างชาติเบอร์เก้าพรรคพลัง ส่วนเบอร์สิบพรรคอนาคตไทยไม่ใช่อนาคตใหม่นะไอ้พรรคนั้นน่ะเขาโดนเล่นงานยุบไปแล้วแล้วพรรคที่พอจะรู้จักก็คือพรรคประชาชาติได้เบอร์สิบเอ็ดไปอันนี้สวยมากพรรคเขามีนางงามประกวดด้วยเหรอลุงเออมีอิงฟ้าวรหะทุยไม่ใช่ หมายถึงเลขสวยพรรคประชาชาติเป็นพรรคของคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาจะเข้มแข็งอยู่สามจังหวัดชายแดนใต้ได้เบอร์เต็งสวยที่สุดเลยหนึ่งหนึ่งแสดงว่าเลขสวยๆก็จะอยู่ในหมวดเลขเดียวแล้วก็เลขเบิ้ลแล้วเลขตองมีไหมอะลุงไม่มีเว้ยมันไปไม่ถึงแล้วทั้งหมดจะมีใครไม่พอใจไหมว่าฉันได้เลขจำยากได้เลขสองหลักไม่มีใครบ่นหรือเปล่าใครมันจะไปบ่นอายเขาตายห่า เพราะว่ามันมาเป็นแผงเลยเรียกว่าเป็นหลักเกณฑ์ความยุติธรรมโดยธรรมชาติพรรคเล็กได้เบอร์สวยๆพรรคใหญ่ได้เบอร์ยากๆทำให้มองเห็นความสวยงามของประชาธิปไตย ไม่ว่าคุณจะเป็นพรรคเล็กคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่การเมืองได้ครั้งนี้มีการแข่งขันลงสมัครกันเยอะหลายพรรคมากแปดสิบหกพรรคนู่น ความรู้สึกแปลกๆมันก็เลยเกิดขึ้นมีพรรคที่ได้หมายเลขสองตัวเยอะด้วยเฉพาะวันแรกก็มากันแล้วสี่สิบเก้าพรรคพอจับไปจับมาความเป็นธรรมก็บังเกิดขึ้นแบบนี้เป็นลางว่าความยุติธรรมจะคืนสู่สังคมไทยแต่ในหัวใจทุกคนก็อยากจะได้เลขสวยๆเลขที่จำง่ายๆอยากจะให้รู้สึกว่ามองไปเลยรู้ว่านี่พรรคอะไรใช่ลุงเลขมันก็ต้องสำคัญนะสิครับก็ถือว่าสำคัญแต่ได้เลขอะไรมาก็ต้องหาทางสัญลักษณ์แล้วก็หาสตอรี่ที่เกี่ยวข้องให้มันดูเชื่อมโยงกันก็มีสิบนิ้วก็ใช้ให้มันครบทุกนิ้วเออจะใช้แค่สามนิ้วทำไมสรุปแล้วใช้ได้ทุกนิ้วยกเว้นอย่างเดียวนิ้วเท้า คนที่ได้เบอร์ที่ไม่สวยแต่เขาก็ต้องหาความถูกโฉลกของเบอร์หาคุณค่าของเบอร์มาสร้างความเชื่อมโยงของมันอย่างลุงตู่นี่ได้เลขเบิ้ลนะถือว่าโชคดีนะทำนิ้วสองนิ้วเป็น วาย ทู เค ที่เคยทำมาก่อนหน้านี้แล้ว บางคนบอกว่าเอ้ยท่านี้ซื้อใจวัยรุ่นได้นะลุงตู่ทำมาหลายครั้งแล้วจนนักข่าวให้ทำอีกแกยังบ่นนักข่าวเลยจะให้ทำอะไรบ่อยนัก
เออใช่ลุง
ลุงตู่ยังไม่วายโดนแซวมีคนตะโกนมาบอกว่าได้เลขยี่สิบสองตรงกับวันที่ ยึดอำนาจคุณยิ่งลักษณ์จนเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแต่ลุงตู่ไม่ทันฟังเลยรอดไปอย่างพรรคเพื่อไทยได้หมายเลขยี่สิบเก้านักข่าวก็ถามคุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐานะแต่คุณหมอชลน่านคิดได้ปิ๊งไอเดียก่อนบอกว่าหมายเลขยี่สิบเก้านี่แหละดีเพราะว่าเป็นการขับไล่นายกคนที่ยี่สิบเก้าแล้วคนที่สามสิบจะมาแทนก็คือพรรคเพื่อไทยยังไงเล่าโอ้โหโยงเรื่องเก่งจริงหมอชลน่านไปเจอลุงป้อมเลขสามเจ็ดเนี่ยเป็นเลขมงคลรวมกันกลายเป็นสิบอ้าวเป็นมงคลได้อีกนะเนี่ยคุณสุวัฒน์บอกได้เลขที่สิบสี่เป็นเลขที่ชื่นชอบและพึงพอใจเพราะเลือกตั้งวันที่สิบสี่พอดีจำง่ายด้วยพรรคไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์ได้เลขสามสิบสองพอใจได้อีกเพราะยังไงได้เลขอะไรก็สวยงามทั้งนั้นแต่ที่สำคัญได้เลขสามสิบสองจะทำให้ประชาชนมีอาการครบสามสิบสองสุขสบายกันทั่วหน้าประชาธิปัตย์ได้เลขยี่สิบหกบอกไม่มีปัญหาได้เลขไหนก็ดีหมดอ้าวลืมสร้างสตอรี่นะครับคุณจุรินทร์ก็หาลีลาท่าทางมาสร้างให้ประชาชนจำได้ก็แล้วกันทำมือทำไม้ทำเท้าก็ว่าไป
โอ้
สุดท้ายก็ยอมรับพอจับมาแล้วนี่นาอันนี้แก้ปัญหากันไปใส่ story กันไปลุงตู่ก็มี story นะคนพูดเก่งไม่ใช่คนทำงานเก่งตัวเลขมันไม่สำคัญหรอกมันสำคัญอยู่ที่นโยบายลุงตู่เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ดีพูดอีกก็ถูกอีกมันสำคัญอยู่ที่นโยบายแต่ตัวเลขมันก็สำคัญนะคนชั้นกลางคนวัยรุ่นก็โอเคอยู่แต่ถ้าคนสูงอายุเนี่ยเขาก็จะหูตาไม่ค่อยดีต้องจำเลขเป็นหลักว้อยและที่สำคัญฝีมือท่านกกตชุดนี้ให้เลขมันไม่เหมือนกันสักที่ทุกเขตเลยต้องจำทั้งเลขเขตต้องจำทั้งเลขพรรค ถามจริงๆท่านกกต เลขพรรคกับเลขเขตอ่ะมันเป็นเลขเดียวกันไม่ได้มันจะตายหาหรือไงวะสรุปแล้วลุงเราเข้าไปเลือกตั้งเนี่ยเพราะเลขคนพรรคหรืออะไรกันแน่ลุงมันสำคัญทุกอย่างเว้ยห้อยพรรคใหญ่อะไม่มีปัญหาเขาหาเรื่องผูกโยง story ได้แต่พรรคเล็กๆเนี่ยสิถึงจะได้เลขเด็ดๆสวยๆก็ช่วยอะไรไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่เพราะว่าที่ผ่านมาคราวที่แล้วอะโชคดี เขาใช้สูตรหารห้าร้อยได้คะแนนไม่ถึงห้าร้อยเขาก็ปัดเศษเป็นคะแนนเขย่งบัตรกระโดดอะไรกันไปส่วนตอนเนี้ย พรรคเล็กๆต้องให้มีคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ถึง สามแสนห้าหมื่น คราวที่แล้วมีพรรคเล็กๆโผล่มาสิบสี่พรรคคราวนี้คงไม่เหลือสักพรรค จริงๆแล้วนโยบายก็สำคัญก็เรียกว่าสำคัญที่สุดนั่นแหละแต่เลขมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งตอนนี้แต่ละพรรคก็ขนขวายหานโยบายมาผูกมัดใจประชาชนกันเป็นทั่วหน้าแบบนี้นโยบายก็สำคัญที่สุดคือยอดสูงสุดของการเลือกตั้งใช่ไหมลุงไม่ใช่เว้ยไอ้ห้อยมีอะไรเด็ดดวงกว่านั้นกูจะบอกให้นโยบายบางครั้งก็ดูจริงจังบางครั้งก็เป็นการหลอกล่อประชาชนเพราะว่ามีหลายพรรคที่พูดนโยบายกันไปแต่ทำไม่ได้ก็ไม่มีความผิดอย่างคราวที่แล้วพรรคพลังประชารัฐบอกค่าแรงสี่ร้อยกว่าบาท ตกลงทำไม่ได้แล้วก็เงียบๆไปไปลบโพสต์เก่าๆที่เคยทำเอาไว้นั่นไง ที่จริงแล้วนโยบายเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของการเลือกตั้งเพราะมันทำให้เห็นวิสัยทัศน์ของแต่ละพรรคและก็ความจริงใจที่จะเสนอต่อประชาชนแต่สิ่งที่สำคัญในระบอบประชาธิปไตยในบ้านเราที่เป็นจุดอ่อนเลยก็คือการซื้อเสียงมันมีทั้งซื้อทางตรงและทางอ้อม การอุปถัมภ์อุ้มชูกันบางครั้งไม่เห็นเหรอ ปู่เป็นสส ย่าเป็นสสพี่ป้าน้าอาเป็นสสกันหมดทั้งๆที่ ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติโดยตรงเลยแต่มีระบบอุปถัมภ์ กับคนในพื้นที่ถึงจะคอรับอะไรก็แล้วแต่สสบางคนโดนคดีทุจริต แต่ในคนในพื้นที่รักเห็นไหมประเทศไทยมันเป็นแบบนี้อ่าจะเลือกพรรคไหนกันก็เลือกกันไปดูนโยบงนโยบายกันไปสำหรับคลิปนี้ก็จบลง มีความคิดเห็นที่จะแลกเปลี่ยนกันยังไงก็เชิญนะครับ ถ้าชอบการนำเสนอแบบ Hroyrang Studio ก็กดถูกใจ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้ วันนี้ ผมลุงศักดิ์ผมหอยครับ เราขอลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณและก็สวัสดีจาก Hroyrang Studio โอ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 